ผู้บ่าวไทยผู้ใดสิมีแฟนเป็นผู้สาวลาวนะมาฟังคลิปนี้เด้อ บ่ดังนั้นซุมเจ้าอาจจะถูกตำรวจปรับไหมได้ถ้าหากว่าเขาเห็นว่าไปนำกันอยู่กลางสาธารณะหรือว่าขี่รถนำกันอ่าถ้าว่าเขากวดแล้วบ่มีเอกสารนี่อาจจะถูกปรับไหมได้เอกสารที่ว่านี่ก็คือมันเป็นใบอนุญาตเนาะทุกคนว่าซุมเจ้าคบกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายอันนี้มันเป็นข้อกำหนดที่ว่าออกมากะโดนเลยแหละเนาะก็เลยว่ามันกำลังเป็นกระแสในช่วงนี้ถือว่าคนลาวเองก็งงๆเนาะเพราะว่าคนลาวเองก็มีแฟนเป็นคนต่างชาติหลายมันก็เลยเกิดเป็นดราม่าอันหนึ่งขึ้นมาพอดีมีสาวลาวท่านหนึ่งเนาะเดินทางไปกับแฟนเราและถูกตำรวจลัดเออถูกตำรวจลัดแล้วตำรวจขอเบิ่งเอกสารเอกสารหยังว่าติเอกสารที่ว่านั่นก็คือจากตำรวจสันติบาลหรือว่านายบ้านต้องได้เซ็นรับรองว่าซุมเจ้าคบกันถ้าบ่ดังนั้นมันจะผิดตามข้อกฎระเบียบกฎหมายเนาะเพราะว่าเขาเจ้าบ่ให้อยู่กินสันสามีภรรยาถ้าหากว่าคบกันเป็นสู่เป็นแฟนซื่อๆนี่บ่เป็นหยังอ่าเป็นสู่เป็นแฟนซื่อๆบ่ได้แบบว่าบ่ได้อยู่กินสันสามีภรรยาแบบเป็นผู้บ่าวผู้สาวซื่อๆนี่บ่เป็นหยังเนาะเพิ่นว่าบ่ได้ผิดกฎหมายตัวนี้แต่ว่าถ้าอยู่กินสันสามีภรรยาแต่ว่าบ่ได้แต่งดองนี่ผิดกฎหมายเด้อพี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าเพิ่นมีข้อกำหนดกฎระเบียบมาให้เบิ่งมาให้รู้เพิ่นว่ากฎหมายน่ารู้เดี๋ยวแอดสิอ่านให้ฟังเนาะเพิ่นว่าการมีแฟนชาวต่างชาติการคบหากันเรียนรู้นิสัยกันไปมาหาสู่กันพากันไปเลาะไปเที่ยวพากันกินข้าวนอกบ้านจั่งซี้แล้วก็รวมทั้งการมีจึกจึกจึกนำกันถ้าหากบ่แม่นการอยู่กินร่วมกันแบบผัวเมียหรือสร้างครอบครัวหรือแต่งดองโดยบ่ถูกต้องแล้วนั้นถือว่าอ่าบ่ได้ผิดกฎหมายเด้ออ่าบรรดาท่านว่าซั่นอิงตามกฎหมายแม่นเพิ่มห้ามบ่ให้อยู่ร่วมกันแบบผัวเมียหรือสร้างครอบครัวหรือแต่งดองแต่งดองโดยที่บ่ถูกต้องอ่ากรณีเราบ่ได้อยู่กินร่วมกันกรณีเราเป็นแฟนกันทั่วไปจึงถือว่าบ่ได้ผิดตามเนื้อในของกฎหมายมาตราห้าสิบสามข้อห้าและมาตราเจ็ดสิบสองข้อสิบสองการเข้าออกและการคุ้มครองคนต่างประเทศอยู่สปป.ลาวอันนี้เพิ่นก็ออกกฎหมายมาเพื่อคุ้มครองพลเมืองลาวเนาะอ้าวอาจจะย้านตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์เพราะว่าที่ผ่านมาหั้นมีสาวลาวเด้เนาะอ่าแต่งงานกับผัวอ่าจึงๆๆแดนมังกรเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เห็นว่าถูกหลอกก็หลายอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดกฎหมายออกมาควบคุมแต่จั่งใดก็ตามมันก็ควบคุมไปเบิดทุกประเทศนั่นแหละเนาะเพราะว่ามันเป็นต่างชาติฉะนั้นแล้วผู้ใดสิมีผู้สาวเป็นคนลาวศึกษาข้อกฎหมายให้ดีมันมีผู้หนึ่งออกมาแบ่งปันความคิดความเห็นเนาะในประเด็นตัวนี้เนาะแอดสิอ่านให้ฟัง สาวคนนี้ชื่อเฟซเลาว่าแนวใดก็บ่รู้เนาะเป็นภาษาจีนอ่าเลาก็สิมีแฟนเป็นคนจีนเลยเนาะทุกคน เลาว่าข้อยอยู่หลวงน้ำทาหลวงน้ำทานี่ก็คือเป็นแขวงหลวงน้ำทาเด้อพี่น้อง แขวงหลวงน้ำทาแขวงบ่อแก้วส่วนหลายก็อยู่ใกล้สามเหลี่ยมทองคำเนาะอืม เลาว่าข้อยอยู่หลวงน้ำทา สิลงไปนครหลวงเวียงจันทน์ ซึ่งมีหมู่คนจีนได้เอารถส่วนตัวไปอ่าหมายความว่ามีหมู่คนจีนจะเอารถส่วนตัวไปนครหลวงเวียงจันทน์ ข้อยแล้วก็ขอไปนำเขาอ่าพอไปฮอดครึ่งทาง แต่มีตำรวจเขาตั้งด่าน เขาก็มาถามข้อยว่าเป็นแฟนกันบ่อ่าข้อยก็ตอบไปว่าบ่ได้เป็นแฟนกัน แล้วตำรวจหั้นก็บอกข้อยว่าถ้าไปนำคนต่างประเทศต้องมีใบยั่งยืน อ่ะใบยั่งยืนอิหยังเด้เนาะบัดนี้ไปฟังทุกคน อ่าใบยั่งยืนจากนายบ้านได้จึง อ่าจึงไปได้บ่บ่ซั้นน่ะบ่ให้ไป <laughs> หมายความว่าคันมีใบยั่งยืนจากนายบ้านน่ะจั่งไปได้ถ้าบ่ซั้นตำรวจก็สิบ่ยอมให้ผ่านเออ ข้อยก็เลยตอบไปว่า ข้อยไปไปมาน่ะอยู่ในประเทศลาว บ่ได้ออกนอกประเทศอ่า อ่าจำเป็นต้องมีใบ จากนายบ้านเลยหวานะจำเป็นขนาดนี้เลยหวานะเราถามไป อ่าความในใจข้อยตอนนั้นเลาว่า <laughs> ข้อยมึงเป็นบ้าติกูมาอั่นสิฮอดเวียงแล้วสิให้กูกลับไปเอาใบยั่งยืนจากนายบ้านอีกความในใจเราตอนนั้นเลาว่า เว้ากับตำรวจเนาะว่าเว้าในใจนะว่ามึงเป็นบ้าติกูมาจนสิฮอดเวียงจันทน์แล้วมึงยังสิให้กูกลับไปเอาใบยั่งยืนนำนายบ้านอยู่ติหั้นนะ อันนี้ความในใจเราแต่ว่าแอดก็มาอ่านออกสื่อ <laughs> หลังจากนั้นว่าซั่นตำรวจก็มาขอเงินนำหนึ่งล้านกับห้าแสนกีบ อ่าข้อยก็เอาให้ บ่ซั้นก็บ่ให้ผ่านไปว่าซั่น นี่แหละทุกคนสิ่งที่สาวคนหนึ่งมา แบ่งปันให้ฟังก็คือเรื่องนี้กำลังเป็นกระแสดราม่าเนาะบางคนก็ว่าโอ๊ยซะมันยากแท้เดะเนาะสิมี สู้มีแฟนก็ได้โลดเออซะมันยากแท้ว่าซั่น อันนี้ต้องมองเป็นสองแง่เนาะทุกคนเนาะ อันที่หนึ่งก็ อ่าบางคนก็บอกว่ามันยากขึ้นเออเพราะว่าคบกันมันต้องมีใบยั่งยืนการคบกันเด้ทุกคนเออในขณะเดียวกันกลุ่มคนหนึ่งก็แอบดีใจนิดๆอ่ากลุ่มคนใดว่าติ กลุ่มคนที่ว่าคบกันมาหลายปีแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้ชัดเจน <laughs> เนาะคบกันมาหลายปีแล้วมันยังบ่ชัดเจนก็เลยแอบดีใจเพราะว่าต่อไปนี้อิหยังอิหยังมันก็สิได้ชัดเจนขึ้นว่าซั่นอ่ามันมีคนอยู่สองกลุ่มอ่ะกลุ่มนี้ก็สิแอบดีใจเนาะโอ้ต่อไปนี้กูก็สิได้เป็นเมียถูกต้องตามกฎหมายแล้วเนาะกูก็สิบ่ได้อยู่แบบหลบๆซ่อนๆแล้วเนาะเออมันก็เป็นไปได้เนาะทุกคนกฎหมายมันก็มีข้อดีและข้อบ่ดีของมันนั่นแหละเนาะ อ่าแต่ว่าแน่ๆเพิ่นก็เฮ็ดออกมาเพื่อ คุ้มครองประชาชนลาวโดยเฉพาะบ่ให้ตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์นั่นเอง อ่า และให้ทุกคนมาไปคิดเบิ่งพิจารณาเบิ่งนำกันว่า สิ่งเหล่านี้ข้อกำหนดกฎเกณฑ์ดังกล่าวที่เพิ่นออกมานี่ มันจำเป็นบ่หรือบ่เนาะอืมให้ทุกคนไปคิดพิจารณาเบิ่งนำกันเนาะอ่า บางคนบางเทื่อเพิ่นก็อาจจะบ่ได้แบบว่าอ่าโฟกัสสำหรับอ่าแฟนคนลาวคนไทยดอกเนาะอันนี้แอดมินขอโฟกัสเด้อเพราะว่าแอดมินเฮ็ดคลิปอ่าลาวไทยเป็นส่วนหลายแล้วก็ เอฟ ซี ของแอดมินเป็นคนไทยส่วนหลายก็สิมามักผู้สาวลาวเนาะส่วนหลายผู้บ่าวทางผู้ฝั่งไทยนี่ก็ว่า อยากมีแฟนทางฝั่งลาวต้องฟังไว้นี่แหละ พี่น้องก็คือเฮ็ดให้มันชัดเจนเนาะถ้าว่าบ่ได้อยู่กินฉันสามีภรรยาก็บ่ผิดกฎหมาย ถ้าว่าเจ้าไปอยู่กินกับเขาแล้วฉันสามีภรรยาแต่ว่าบ่ได้แต่งดองให้มันถูกต้องตามฮีตตามคองนี่ผิดได้พี่น้อง เออผิด อืม นี่แหละให้ทุกคนไปแต่งเขาซะเด้อผู้บ่าวไทยนะคันไปอยู่กับผู้สาวคนใดมีลูกมีเต้านำกันแล้วนะไปแต่งไปแปลงไปจดทะเบียนนำเขาเด้อเอออย่าปะเด้ผิดกฎหมายเด้เออถ้าแอดพบเห็นเดี๋ยว เดี๋ยวเลยนี่ผู้บ่าวผู้ใดเนาะอ่า ผู้สาวลาวนี่ได้ลูกนำกันสามคนแล้วยังบ่ทันได้จดทะเบียนนำเขาอยู่ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอเคเนาะพี่น้องหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นข้อมูลที่ว่าแปลกแต่ว่าจริงเนาะและก็เป็นความรู้ใหม่ๆสำหรับคนที่บ่ทันรู้ก็แล้วกัน ผู้ที่รู้แล้ว หรือว่ารู้ลึกรู้จริงกว่านี้ก็มาคอมเมนต์เป็นบทเรียนให้ได้เด้อพร้อมกับแบ่งปันให้คนอื่นที่บ่ทันได้รู้เนาะทุกคนเนาะ ในคลิปนี้ก็บ่อยากเว้าหลายยายห่างอีกแล้วทุกคน คันเว้าหลายมันสิยาว ตั้งแต่ต้นคลิปจนมาฮอดวินาทีนี้แล้วเนาะแปดนาทีกว่าแอดมินยังบ่ทันได้กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็สิขอลาลงหานพร้อมกับกราบลาพร้อมกันเลยเนาะทุกคนสบายดี รักษาสุขภาพในเด้อทุกคนช่วงนี้อากาศก็แปรปรวน อ่ากลางเว็นก็ตื่นเช้ามาก็ลมเย็นวอยๆค่ำมาก็บางเทื่อก็ฝนบางเทื่อก็ครึ้มบางเทื่อก็ลมบางเทื่อก็อ้าวเนาะช่วงนี้อากาศมันอยากเปลี่ยนแปลงแล้ว ทุกคนรักษาสุขภาพเด้อกินอาหารที่มีประโยชน์โดยเฉพาะลวกดอกแคจ้ำแจ่วเด้อพี่น้อง ต้มดอกแคแล้วเอามาจ้ำแจ่วแซ่บดีมีประโยชน์พร้อมป้องกันไข้หวัดไข้หัวลมเด้อทุกคนเด้อโอเคบ๊ายบาย